ครับท่านผู้ชมพบกับเล่าความตามอดีตเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นก็ต้องคุยกับท่านผู้ชมนิดนึงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งแอดมินต้องพูดถึงคอมเมนต์ที่ให้ข้อมูลกับแอดมิน ในเรื่องของคุณสมหญิงยิ่งยศกับการจัดรายการหญิงไทยไขข่าวซึ่งบอกว่า รายการหญิงไทยไขข่าวไม่ใช่คุณสมหญิงยิ่งยศเป็นคนจัดรายการผมก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่มีข้อมูลมาให้แอดมินที่จะได้พิจารณาแต่ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าคุณสมหญิงยิ่งยศนั้นเท่าที่แอดมินทราบเนี่ยต้องพูดกันแบบตรงๆเลยนะครับตามที่ข้อมูลของแอดมินมีแล้วก็ไปหาข้อมูลต่างๆเนี่ยแอดมินจะพูดสั้นๆจะมองได้3อย่างคืออันดับแรกแอดมินฟังหญิงไทยไขข่าวมาตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยนะครับซึ่งรวมกันแล้วเนี่ยก็ประมาณเกือบ60ปีแล้วซึ่งก็จำได้แม่นว่าคุณสมหญิงยิ่งยศเป็นคนจัดรายการเพราะว่ารายการชัดเจนแล้วก็พูดชัดเจนบอกถึงชื่อตัวเองว่าสมหญิงยิ่งยศอย่างที่สองก็คือว่าในช่วงที่นายกอภิสิทธิ์เป็นรัฐบาลอยู่ ได้พูดถึงการเล่าข่าววิพากษ์วิจารณ์ว่าเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน socialsnook.com เนี่ยต้องอ้างนิดหนึ่งได้พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันโดยพูดถึงนักจัดรายการหญิงคนหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถคนนั้นก็คือสมหญิงยิ่งยศในรายการหญิงไทยไขข่าวนี่คือพูดชัดเจนลงชัดเจนเลยนะครับว่าสมหญิงยิ่งยศอยู่ในรายการหญิงไทยไขข่าวและอย่างที่3ก็คือว่า สิ่งที่ชัดอีกอย่างคือหนังสือชีวประวัติของสมหญิงยิ่งยศที่เขาแจกในงานศพของสมหญิงยิ่งยศที่เสียชีวิตไปในนั้นมีการบอกประวัติชัดเจนเลยนะครับว่าชื่อเดิมชื่ออะไรมาจากไหนเป็นคนจังหวัดไหนอยู่ในช่วงไหนเป็นหัวหน้าคณะละครวิทยุและสุดท้ายที่พูดถึงเนี่ยคือสมหญิงยิ่งยศจัดรายการหญิงไทยไขข่าวก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าเมื่อในหนังสือชีวประวัติบอกมาแบบนี้เขาคงไม่ให้ข้อมูลผิดลงไปแน่นอนนี่คือสิ่งที่แอดมินจะมาพูดให้ท่านผู้ชมนั้นได้ทราบกันแต่ก็ต้องขอขอบคุณที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแอดมินต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับไม่ได้มองเป็นสิ่งอื่นเพราะว่าได้มีการพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันเนี่ยถือว่าได้มีการแชร์ข้อมูลซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นในบริการวิทยุต่างๆเนี่ยแอดมินอยู่กันมากับวิทยุตั้งแต่เล็กๆเด็กๆก็จะฟังรายการเยอะแยะรวมกระทั่งกับสิ่งที่จะพูดในวันนี้ที่ทางผู้ชมนั้นขอแอดมินมาว่าขอพูดถึงนักจัดบริการคนนี้สักคนหนึ่งว่าพอที่จะหาได้ไหมผมต้องบอกท่านผู้ชมว่าแอดมินพอหามาให้แล้วแต่ว่า ไม่ได้มีข้อมูลเยอะเอาเท่าที่แอดมินจำได้และมีข้อมูลบางส่วน ที่ ท่านผู้ชมนั้นอยากได้ข้อมูลของนักจัดรายการคนนี้ก็คือ คุณวุฒิ เวณุจันทร์นะครับท่านผู้ชมรู้จักกันไหมลองย้อนรอยถึงอดีตต่างๆที่เคยฟังรายการของคุณวุฒิ เวณุจันทร์แน่นอนนะครับถ้าเป็นรายการก็ต้องมาจากวิทยุนี่แหละที่เราจะฟังกันเพราะว่าในสมัยนั้นนักจัดรายการหลายคนมีชื่อเสียงแล้วก็แฟนรายการนั้นจำกันได้คนเก่าๆน่าจะจำกันได้กับคุณวุฒิ เวณุจันทร์ข้อมูลไม่มีอะไรมากนะครับแต่เท่าที่แอดมินจำได้เพราะว่าฟังคุณวุฒิมาตั้งแต่เด็กๆฟังก็เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมพ่อนี่แหละเป็นคนเปิดให้ฟังกับรายการข่าวฟังมาตั้งแต่เล็กๆเพราะฉะนั้นมันก็เลยอยู่ในความทรงจำคุณวุฒิ เวณุจันทร์นั้นต้องบอกว่าเป็นนักจัดรายการข่าวที่ดีมากคนหนึ่งมีความรู้ความสามารถในการที่จะจัดรายการวิทยุในรายการข่าวของเขาเนี่ยตอนที่ฟังเนี่ยต้องบอกว่าเสียงของเขานี้หนักแน่นมาก พูดดีมีสาระพูดแบบตรงไปตรงมาเลยในรายการข่าวของเขาที่จำได้นะครับอาจจะมีมากกว่านั้นแต่ที่จำได้เนี่ยคือรายการข่าวชาวบ้าน เชื่อว่าหลายคนนั้นจำได้แน่นอนถ้ารู้จักรายการนี้รู้จักคุณวุฒิ เวณุจันทร์รายการข่าวชาวบ้านต้องจำกันได้จะมาในช่วงเช้าแต่ว่าแอดมินก็ฟังอีกข่าวหนึ่งที่พ่อเปิดเหมือนกันแต่จะมาตอน 6 โมงเย็นจำได้แม่นเลยก็คือข่าวสี่มุมเมืองของวุฒิ เวณุจันทร์นี่แหละที่จัดบริการเรียกกันว่าตอนนั้นพ่อจะเปิดทุกเย็นเลยกับบริการข่าวสี่มุมเมืองโดยที่ทางรายการพูดชัดเจนว่าข่าวสี่มุมเมืองโดยกระผมวุฒิ เวณุจันทร์ในการที่จัดรายการข่าวต้องบอกว่า เป็นนักจัดรายการที่มีบทบาทในการพูดคุยในการเล่าข่าว เรียกกันว่าเขาอ่านข่าวเขาเล่าข่าวกันแบบชาวบ้านชาวบ้านมีการพูดคุยมีแสดงทัศนคติอะไรต่างๆรวมกระทั่งวิพากษ์วิจารณ์เพราะฉะนั้นวุฒิ เวณุจันทร์นี้มีความรู้มีความสามารถมีการพูดที่ดีคนหนึ่งเลยที่สำคัญอีกอย่างที่แอดมินมีข้อมูลเนี่ยในฐานะที่คุณวุฒิเขาอยู่กับสื่อมวลชนมาเนี่ยยอมรับว่า เขาเป็นคนที่มีอิทธิพลคนหนึ่งกับด้านสื่อสารมวลชนต่างๆเพราะว่าเขาเป็นนักจัดบริการวิทยุเก่ามีข้อมูลมีอะไรมากมายและเป็นที่รู้จักของหลายๆคนในหลายๆวงการโดยเฉพาะวงการสื่อสารมวลชนนี้จะรู้จักวุฒิ เวณุจันทร์มาหลังๆนี้เขาก็จะเรียกว่าลุงวุฒิ เวณุจันทร์นี่แหละและแอดมินก็ต้องบอกว่าแอดมินเคยเจอกับคุณวุฒิ เวณุจันทร์แต่ว่าหลายปีมากแล้วต้องพูดถึงกันนิดนึงเพราะว่าคุณวุฒิ เวณุจันทร์นั้นมาที่ทำงานแอดมิน ในงานประชุมใหญ่สามัญประจำปี เขามารับโล่ที่ทำงานในการประชุมใหญ่สามัญประจำปีเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนนี้แหละที่ทำคุณประโยชน์ต่างๆก็ได้เจอกับคุณวุฒิ เวณุจันทร์แล้วก็ได้คุยกันนิดหน่อยไม่ได้มากเพราะว่าแอดมินก็ต้องทำงานของแอดมินในขณะประชุมใหญ่สามัญประจำปีอยู่ได้เจอคุณลุงวุฒินี่แหละหน้าตาก็ยังเหมือนเดิมแบบนี้นะครับยังจำได้เสมอเลยกับวุฒิ เวณุจันทร์ตั้งแต่อ่านข่าวคุยข่าวข่าวชาวบ้านข่าวสี่มุมเมืองจนกระทั่งได้เจอตัวจริงในที่ทำงานของแอดมินในขณะนั้น ซึ่งภาพนี้ก็จะเห็นอีกภาพหนึ่งที่คุณวุฒิก็มีบทบาทเหมือนกันก็คือว่าคุณวุฒิ เวณุจันทร์นั้นได้มอบเงินบริจาคซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าเป็นจำนวนเงิน 200,000 บาทนะครับเพื่อใช้ในการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ต่างๆโดยคุณวุฒินั้นเป็นคนมอบในนามของคุณสมบูรณ์เวณุจันทร์ถ้าจำไม่ผิดนี้คุณสมบูรณ์เวณุจันทร์นั้นเสียชีวิตก็เลยทำให้คุณวุฒิ เวณุจันทร์นั้นมามอบของตรงนี้เป็นที่ระลึกหรือถ้าพวกเราก็จะเรียกกันว่าทำบุญแบบนั้นแหละก็จะเห็นภาพคุณวุฒิ เวณุจันทร์อีกภาพหนึ่งนอกจากนั้นก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ และก็ไม่มีข่าวคราวอะไรมากมายกับคุณวุฒิ เวณุจันทร์แต่ถือว่าเท่าที่จำได้นี้เป็นนักสื่อมวลชนเป็นนักข่าวเป็นนักจัดรายการฝีมือดีคนหนึ่งกับคุณวุฒิ เวณุจันทร์เราจะได้ยินในบริการวิทยุภาค AM นี่แหละที่เขาจัดบริการอยู่ทั้งข่าวชาวบ้านแล้วก็ข่าวสี่มุมเมืองอย่างที่บอกนะครับการพูดกันจาแสดงความคิดเห็นต่างๆนี้เรียกกันว่าพูดได้คล่องพูดได้หนักแน่นกับรายการข่าวอ่านข่าวให้ข้อมูลต่างๆนี้ชาวบ้านหรือคนที่ฟังรายการวิทยุในช่วงนั้นติดกันเป็นแถวอย่างน้อยเนี่ยพ่อของแอดมินก็จะเปิดเป็นประจำสมัยก่อนกลับมาจากโรงเรียนเนี่ยพอถึง 6 โมงเย็นเนี่ยพ่อก็จะเปิดรายการข่าวสี่มุมเมืองโดยวุฒิ เวณุจันทร์เพราะฉะนั้นก็เลยจำได้แม่นเมื่อท่านแอดมินหลายท่านพูดถึงว่าขอข้อมูลหรือพูดถึงคุณวุฒิ เวณุจันทร์สักนิดนึงแอดมินก็มาเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณวุฒิ เวณุจันทร์ตามที่ข้อมูลมีเพราะว่าไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมายจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกกับท่านผู้ชมว่ายังมีอีกหลายรายการหลายคนที่แอดมินจำได้แต่ว่าข้อมูลมันมีไม่มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพที่จะมาสื่อให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่าที่ท่านผู้ชมพูดมาพูดคุยกันมานี้แอดมินจำได้ กับบริการต่างๆหรือคนจัดบริการพยายามจะหามาให้ท่านผู้ชมนั้นได้ดูได้ฟังกันวันนี้เสนอคุณวุฒิ เวณุจันทร์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพแล้วก็รู้ที่มาที่ไปสักนิดหนึ่งกับเล่าความตามอดีตก็สามารถที่จะพูดคุยหรือใครมีข้อมูลแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันได้นะครับจะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งกับวิภาคเกมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ